สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตัวแคปยกสูงนะครับ รุ่น XL Plus นะครับ แต่งจัดทรงยก 2 นิ้วนะครับ แม็กยางก็จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตลบ 24 นะครับผม อันนี้ใส่ลูกหมากกันโคลงมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ก้อนรองมายก 2 นิ้ว เพิ่มเติมในส่วนอื่นก็จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะครับ แล้วก็สกู๊ปฝากระโปรงนะครับ เป็นตัวฟิตรูปม้านะครับ แล้วก็คิ้วล้อเป็นแบบเรียบ กระจังหน้า FORD เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับ roll bar เหล็กแขนยาวจะเป็นของไลโน่นะครับ ครับ ตัวนี้จะใส่ตัวลูกหมากกันโคลงนะครับ นี่นะครับตัวนี้ กันโคลงนะครับ ปีกนกเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเติมภายในก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่ครับเบาะหนังนะครับ เป็นดำด้ายส้มนะครับ แล้วก็มีแถบสีส้มนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทักสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ เป็นรุ่นแคปยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดา บรรยากาศที่มาส่งครับ